การที่จะต่อโดยตรงอย่างเงี้ยรับรองว่ามันรั่วแน่
พวกเคยเห็นท่อทรงแบบนี้ปะเดี๋ยวไปถามพี่เอกกันดีกว่า สวัสดีครับพี่เอก
ครับสวัสดีครับ
ท่อตัวนี้ครับพี่ ทำไมมันถึงเป็นรูปทรงแบบนี้พี่หลักการทำงานมันทำงานยังไงพี่
ท่อที่เห็นเนี่ยครับมันถูกตัดมาจากท่อท่อนเต็มๆนะฮะ
อืม
เราเรียกว่าท่อ PVC แบบปากระฆังนะครับที่การใช้งานก็คือเราก็จะเอาท่ออีกท่อนหนึ่งนะครับที่เป็นปลายเรียบแล้วก็มีการทำ
อืม
taper ตรงปลายนะครับ มาต่อกัน เข้าไปสวมเข้าไปอย่างนี้แต่ว่าการที่จะต่อโดยตรงอย่างเงี้ยรับรองว่ามันรั่วแน่เขาก็จะมีเราเรียกว่าแหวนยางนะครับแหวนยางปากระฆังที่เอามาช่วยในการป้องกันการรั่วซึมนะครับ วิธีการนะครับ เราก็จะยัดเจ้าแหวนยางเข้าไปเมื่อยางถูกยัดเข้าไปมันก็จะลงไปอยู่ในร่องเราก็จะสวมท่ออีกด้านหนึ่งยัดเข้าไปพอเราได้แนวแล้วก็ดันเข้าไปตรงๆเมื่อดันเข้าไปแล้วตัวลูกยางตัวนี้ก็จะเป็นตัวป้องกันการรั่วซึมได้อย่างดีครับ
อ๋อโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับก็ได้รู้นะครับว่าไอ้ท่อแบบเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรและหลักการทำงานมันทำงานยังไงใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆด้วยนะครับบ๊ายบาย